ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube ของเราวันนี้เราจะพาไปพบกับรถ SUV รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากทั่วทั้งวงการ นั่นก็คือ Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ที่บอกเลยว่าไม่ใช่แค่การปรับโฉมธรรมดา แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่รวมความแข็งแกร่ง ความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ในคันเดียวใครที่เคยหลงรักในพลังและความทนทานของ Fortuner บอกเลยว่ารุ่นใหม่นี้จะยิ่งทำให้คุณประทับใจมากกว่าเดิมแน่นอน ทันทีที่คุณเห็น Fortuner สองพันยี่สิบหก สิ่งแรกที่สะดุดตาคือดีไซน์ที่ดูดุดันและล้ำยุคมากขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าใหม่ทรงเรียบหรูสไตล์สปอร์ต เสริมด้วยไฟหน้า แอล อี ดี Matrix ที่เชื่อมต่อกับกรอบกระจังหน้าอย่างลงตัว กันชนหน้าออกแบบใหม่ให้มีมิติและกล้ามเนื้อชัดเจนเพิ่มช่องดักอากาศเพื่อให้ดูแข็งแรงและทันสมัยมากขึ้น ด้านข้างมีล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด ยี่สิบ นิ้ว และเส้นสายตัวถังที่โค้งมนตามหลักอากาศพลศาสตร์ ส่วนด้านหลังมีไฟท้ายเลดแบบใหม่ที่เชื่อมต่อด้วยแถบไฟยาว เพิ่มความหรูหราและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน ในส่วนของขุมพลังโตโยต้าได้พัฒนาให้ Fortuner สองพันยี่สิบหก ก้าวล้ำกว่าเดิมโดยใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตรพร้อมระบบ Mild Hybrid ที่ช่วยเพิ่มความประหยัดน้ำมันและให้พลังขับที่นุ่มนวลขึ้น มีข่าวลือว่าอาจมีรุ่นเครื่องยนต์เบนซินไฮบริดที่ใช้แพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ เอฟ เดียวกับ Land Cruiser สามร้อย ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความนุ่มนวลและความแข็งแรงของโครงสร้างระบบเกียร์อัตโนมัติ หก หรือ แปด สปีดได้รับการปรับจูนใหม่ให้ทั้งแรงและประหยัด เหมาะกับทั้งการขับในเมืองและการผจญภัยบนเส้นทางทุรกันดาร Fortuner รุ่นใหม่นี้ยังคงโดดเด่นเรื่องสมรรถนะในการขับขี่โตโยต้าได้เพิ่มโหมดการขับแบบอัจฉริยะที่รองรับหลายสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทรายโคลนหิมะหรือหินระบบกันสะเทือนปรับใหม่ให้ขับนุ่มและนิ่งมากขึ้นพวงมาลัยตอบสนองดีขึ้นเบาเวลาขับในเมืองแต่มั่นคงเวลาใช้ความเร็วสูง จุดเด่นอีกอย่างคือระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่ได้รับการพัฒนาให้ฉลาดขึ้น พร้อมระบบควบคุมการลงทางลาดชันและดิฟล็อกไฟฟ้า เรียกได้ว่าพร้อมลุยทุกเส้นทางอย่างแท้จริง ภายในห้องโดยสารโตโยต้าให้ความสำคัญกับความหรูหราและความสะดวกสบายมากขึ้น ถึงแม้เราจะไม่ลงลึกในรายละเอียดภายในแต่บอกได้เลยว่ามีการยกระดับวัสดุและเทคโนโลยีให้ดูหรูหราเหมือน SUV ระดับพรีเมียมมีจอแสดงผลระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ระบบอินโฟเทนเมนต์ใหม่ที่ใช้งานง่ายและตอบสนองไว ช่วยให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความสะดวกสบาย ด้านความปลอดภัย Fortuner สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเทคโนโลยี Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ ที่ประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาเลนระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉินระบบเตือนจุดอับสายตาและกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเรียกได้ว่าปลอดภัยและอัจฉริยะยิ่งขึ้นกว่าเดิม สรุปได้ว่า Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก คือ เอส ยู วี ที่รวมทุกอย่างไว้ครบทั้งพลังความทนทานความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยมันไม่ใช่แค่รถครอบครัวหรือรถลุยธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จและความมั่นใจบนทุกเส้นทาง ใครที่กำลังมองหารถ เอส ยู วี ที่ทั้งสวยแรงและสมบูรณ์แบบรุ่นนี้คือคำตอบที่คุณต้องลองสัมผัสด้วยตัวเอง คุณคิดยังไงกับ Fortuner สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่นี้ คอมเมนต์บอกความเห็นของคุณด้านล่างได้เลยครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆจากเราขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันในคลิปหน้า